ไปมึงแค่เนี่ยมาดูเรื่องหาก่อน
อะไรวะ
เปรมมาดูเรื่องหาก่อน
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม
ทำไมมันโหลดมาแล้วอ่ะที่ว่าฮอตบอลทามเหรอ
Cookie Run นะฮะกูไม่มีเน็ต กูใช้เน็ตอยู่ นะเราจะมาเล่นเกมคอมโบกัน
มันคืออะไร
โอเค เราไปเริ่มกันเลย
คอมโบคืออะไร
โอเค
เล่นเล่น
เริ่ม
คอมโบคืออะไร
โอเคนะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะมีผู้เสียงดังไปไว้สิ
ไปวะ
ไป โอเคนะเราจะมาเล่นสามจังหวะนะ เราไปเริ่มกัน
กูไม่รู้แม่งแล้วไอ้สัส อธิบาย
เสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ย
ไม่มีทางเลยสัส หาไปหัวเราะในคลิปเอาโตเดียว
เรนนะฮะคลิปหน้านะเราจะมาเล่นคลิปหน้ากันต่อนะเพื่อนกูทักเอง
โอ้ยเชี่ยไม่ไม่ไม่ไปดูหรอกถ้ามันทำเสียงงั้นอะ
มึงต้องดู
ใครวะ
ดูกูนี่แหละ
ตัวมึงเองใช่ไหม
ดูให้หมด
บจายอะเป็นคนแค่เป็นคนแค่เกมมันอ่ะ
เร็วๆนะ
ไม่เอา
อะไรวะ
อาจารย์มันแค่เกมมันอ่ะเออแล้วก็มันแบบชอบพี่ไปดูคลิปตัวเก่าอ่ะถ้ามีคอมเมนต์มาขอมาทำต่อแล้วมันไม่ได้ไปอ่านอ่ะคนก็จะผิดหวัง
โอเค โอเค เย้ ว่ากูเสียเป็นเหมือนเดิมจ้ะ
โอเค กูปวดคอแล้ว <laughs> ปวดคอแล้วปวดคอ นี่คือการปวดคอของฮะ
ก็ เขาบอกแล้วตังค์หันหานมาเสี่ยง
ต้องถามคุณผู้ชมว่าจะต้องหา พูดเสียงแบบนั้นต่อ มันคงจะมีใครมาติดตามหามัน
ต้องทำเสียงตัวเองก็สวัสดี
ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผม ไม่ใช่ละ <laughs> ไอ้ต้องไปเรียนเสียง
วันนี้เขาบอกชาร์จแบตฟรี
อ๋อต้องไปเรียนเสียง
เอออีอีอี
หาหูแล้วต้องเรียนเสียงไข
เสียงบาสกี
โยสวัสดีครับผมจะได้
โย
หรือไม่ก็ สวัสดีครับ
นั่นมันของกู
<laughs>
ของกูเด็กกระสิทธิ์แน่หน้าหัน
อ่ะ โชว์กากใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งโชว์กากสต็อป
โอเคนะเรามาเริ่มใหม่เมื่อกี้
โอเคคลิปอันกูไม่เล่นละ
ผมโจกากนะฮะ
มันจะทำ
โอเคเรามาเล่นนะ episode สาม มึงมากทำไมวะ กูเป็นคน โอเคเรามาสามร้าน
กูสไลด์สุดทางเลย เชื่อไหมแบบเดินมาต้องเดินสไลด์ไปเลยแล้วพี่ก็ถ้าอยากโดดข้ามไปโดดเลย สไลด์ไปตลอด
ได้ ได้เลย
หน้ามันมึงเลย
ไม่ใช่พระครับ
มันแบบมันเดี๋ยวก็
อันนั้น นู้นนี้ มีเยอะมากมาย
กูเกลียดเสียงมากเลย
เร ทำเสียงไม่รอเรีย มันจะมีใครฟังกูไหมวะ ตอบกูหน่อยดิ
โดนโดนแฟตแล้ว
ตอบสิวะ
ตอบอะไรกูกำลังฆ่าเดอะแฟตอยู่
จะมีใครฟังกูไหมวะ
กูโดนเดอะแฟตไล่ต้อน
ไอ้โน้ต ไอ้เด็กปี gamer
อะไร
มันจะมีใครฟังกูไหมวะ
ถ้าโดนเดอะแฟตไล่ล่ะ ยิงจู่แม่งเลย
โอเค เราจะไปก๊อปเร่งหมุนต่อ
ยิงแม่งเออฆ่าเดอะแฟตได้แล้ว
เราจะให้มาติดตามผักหนุน
เปมาฆ่าเดอะแฟตได้แล้วเดอะแฟตตายแล้ว
เจอบางกูแต่กูตาย
แฟตกากไป
มันจะมีใครว่ากูไหมวะ
เขาใจสไนเรือฆ่าเดอะแฟต
อย่านะมึงเจ๊กใจลอยแล้ว
สไนเรือ จิ้ว
เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วมึงเอ้ย
หยุดเถอะเพื่อคนที่คุณรัก
โอเค โอเค
เฮ้ยเฮ้ยโดนเดอะแฟตฆ่า
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสียงแป๊บ
โดนเดอะแฟตร้อยกูเลยเห็นไหม
โอเคนะเมื่อกี้น้องผมเล่นนะฮะถุย <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนผู้เล่นต่อ
สวัสดีครับ แต่ที่ผมไปเข้าห้องน้ำมานะ ไปไปเข้าห้องน้ำเลยจังเลยวะ ไอ้สัตว์ โอเค เรามาเล่นต่อตอนนี้สกอร์ก็สิบล้านแล้ว เสียงดังทำไมวะ เสียงดังอะไรกันด้านนอกวะเนี่ย เจ็บคอ อะไร เฮ้ย ตอนนี้มีคนด่ากันอยู่นะไม่ต้องไปสนใจ
ถ้าหากมึงเลิกใช้เสียงนั้นเนี่ยคนเขาจะฟังมึงรู้เรื่องนะมึง
คนอาจจะชอบก็ได้นะมึง
นั่นแหละ
แต่กูก็เจ็บคอเป็นเหมือนกันนะ
มันจะคอมึงก็เรื่องมึง
กูไม่อยากเลิกกูชอบ
แล้วแต่คุณสบายใจ
ขอบใจ โอเคพัดสองเลยนะจ๊ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน โอเคกระโดดไป เราจะต้องไปให้ไกลที่สุดกูพูดจะไม่ได้ความคำเลยกูตายแล้ว ทำไมวะ ยังไงสักคนก็มารู้สถิติใหม่
คิดภาพไปสมัยก่อนอะ
โอเค เย้
เบิกขาที่ดี
ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน จะต้องทำไมวะ โอเค เราจะ มา ทำ
ห้าคน
อะไรเกี่ยวกับ อ่า โอเคเลยวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับวันนี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า หรือในเกมหน้า สวัสดีครับ ไอ้สัตว์
พ่อ